ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว 55,000ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ เดินตามได้ครบนะครับมาดู รีวิวรถไถคูโบต้า
55,000
นี่ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย 55,000โอ้โหรถไถเดินตามก็ 40,000 30,000 40,000แล้วครับ
อันนี้
อันนี้เราไม่ต้องเดินตามนะครับเนี่ย นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายได้อะไรบ้าง
มีฐาน
นี่
15,000ของ CMT
มีผาน
ของ CMT
ของ TMT ใช่ไหม
CMT
CMT มีผานยกโรตารี่ตีได้แล้วก็
โรตารี่หนึ่งอัน โรตารี่หนึ่งอัน
โรตารี่อีกครับเนี่ยนี่ครับ
55,000
55,000ครับรวมหมดเสร็จ 55,000พูดคุยต่อรองได้นะครับพูดคุยต่อรองได้นี่ เครื่องฟิตสตาร์ทดูฟังเครื่องก่อน ฟังเครื่องกัน โอ้โห เห็นไหมแค่เอามือแตะแตะแตะก็สตาร์ทติดแล้วแค่มือแตะแตะกุญแจก็สตาร์ทติดแล้วครับ เนี่ยครับเดี๋ยวลองเอามือแตะดูสิ นี่เห็นไหม เครื่องฟิตสตาร์ทได้ ช่างโมดการันตี ช่างโมดการันตีนี่ครับนี่ได้อะไรบ้างมาดู นี่ได้ผาน โอ้โหยางดีแล้วครับ 55,000มีที่ไหนโอ้แพงที่ไหน 55,000โอ้ ถ้าไป ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนี่โรตารี่ด้วยครับโรตารี่ ปั่นได้นะครับปั่นได้ นี่ครับ
ของแท้
โอ้แต่ช่างกิโลขายได้ดีก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ช่างกิโลขายนี่เนี่ยยางรถไถนี่ก็โหเดินตามเนี่ยครับยางอันนี้กี่หมื่นเนี่ยคันเนี่ย
นี่ คันนี้ 12,500
12,000แต่ไม่ได้เครื่องคูโบต้าคือนะ
ยันมา
ยันมานะครับยางคูโบต้าคันนั้นแหละครับ
ได้แล้วของสยาม เนี่ยสยามยนต์
อันนี้ของสยามอันนั้นล่ะ
ไอ้นั่นเครื่อง95
95เท่าไหร่นะ
ET 95 18,000ของพงของสวมใหม่
18,000 พร้อมโดนสมใหม่นะครับนี่เห็นไหมถ้าซื้อรถไถ
ของสวมใหม่
ถ้ารถไถเดินตามก็ได้เดินตามครับแต่ถ้าจะซื้อรถคูโบต้าคันนี้ 55,000ได้ทั้งหมดเลย ยี่ห้อยังไม่รู้นะครับนี่
นี่ของแท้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 
เห็นไหมครับเห็นไหมครับของแท้ของแท้นะครับ
ทางคมดูบัวดิ
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
ดูบัวบัวบัว นี่บัวดูบัวดูบัว
ได้ ดูบัวสวยงามโอ้โห
ดูบัว
นี่ครับ เนี่ย ปิงปิงปิงเลยนะครับ
นี่
ปิงปิงปิงเลยครับเนี่ยเนี่ย ปิงปิง
DT 500นี่ DT 500 นี่
บิดไม่ขาดนะครับน่าเห็นไหม
DT 500 นี่
ไอ้ครับนี่ ET 500 DT ละ500ด้วยครับใครรู้
แท้
คนที่เคยเล่นรถรู้นะครับว่าสภาพนี้โอ้โห โอ้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ นอกจากตรงนี้นะครับนี่ดูโสม เจ้าของแก่แล้วมาฝากขายนะครับ มาใครสนใจติดต่อในช่องได้เลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ
เดี๋ยว
มาก่อนได้ก่อนนะครับ
อย่าเพิ่ง
นี่มีฝาด้วยนะครับ ไม่ใช่มีอย่างนี้นะครับ นี่มีฝาด้วยแหนี่ อันนี้ L1
L1 225
225 L1 225นะครับ
เดี๋ยวได้
นี่ครับ อีกด้านหนึ่งได้ไหมครับนะดูแล้วประกอบแล้วสวยงามนะครับ ดีกว่าเดินตามดีกว่าเดินตามครับมาโอ้ยาง
นั่น
ดอกยางนี่ก็ใช้ได้นะครับได้นะครับเนี่ย ดอกยางใหญ่ดีแต่ไออันนี้เขาเรียกเขาต้องเอาไปรอใหม่หรือ
ต้องเปลี่ยนใหม่
ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ได้ครับ เปลี่ยนใหม่ได้เราก็มีปีแรกเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ขายข้าวอีกปีหนึ่งเราก็เปลี่ยนได้ยางครับได้อีกปีหนึ่งอยู่
นี่ด้านนี้ด้านนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ย
เห็นไหมครับนี่เห็นไหม
ครบสูตร
ครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายโอ้โห ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับใครสนใจก็
55,000คุยได้หมด
ติดต่อที่ช่องได้เลยนะครับติดต่อได้นะครับติดต่อได้หรือติดต่อเบอร์โทร 095
284 6737
384
095 284 6737
6737นะครับ
095 284 6737
095 284
284 6737
6737นะครับติดต่อได้นะครับหรือติดต่อที่ช่องได้นะครับ รถเราอยู่ที่ไหนหรือรถเราอยู่เพชรบูรณ์ครับอยู่เพชรบูรณ์วังโป่งเพชรบูรณ์ วังโป่งเพชรบูรณ์นะครับวังโป่งเพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่งนะครับ วังโป่งเพชรบูรณ์นะครับ
ด้านนี้
คอมเมนต์ที่ช่องได้นะครับ <coughs> สอบถามได้เด้อ ช้าใครมาไวก่อนได้ก่อนนะครับนี่คนขายครับ นี่คนดูแลอยู่นะครับ ครับนี่ครับ ก็ขอมารีวิวแค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ